หลวงปู่หลิว ปณฺณโก นับเป็นผู้ทรงอภิญญาและมีพุทธาคมสูงส่ง ท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาพร้อมที่จะช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ท่านพร้อมจะสร้างและเสียสละให้กับบวรพุทธศาสนา ท่านไปอยู่ณที่แห่งใดก็เปรียบเหมือนดวงประทีปของที่นั่น จนท่านได้ชื่อว่า พุทธบุตร ที่ทุกคนยกย่อง วัตถุมงคลที่เรียกว่าพญาเต่าเรือน สร้างโดยหลวงพ่อหลิวหรือหลวงปู่หลิว ปณฺณโก วัดไร่แตงทอง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม เป็นเครื่องรางที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น เป็นของตัวเอง ได้รับความนิยมในหมู่นักสะสมพระเครื่องอย่างกว้างขวางไปถึงต่างประเทศ เหรียญพญาเต่าเรือนรุ่นแรกสร้างในพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก นับเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปี ถือว่าเป็นเวลาไม่เนิ่นนานนัก แต่ค่านิยมของเหรียญรุ่นแรกกลับมีราคาสูง เนื่องจากมีความศักดิ์สิทธิ์ทางด้านพุทธคุณโดดเด่นให้เห็นเป็นประจักษ์แก่ผู้บูชาอาราธนาติดตัว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ และคุณบารมีของหลวงปู่หลิว ปณฺณโก พร้อมด้วยพญาเต่าเรือน เมื่อบูชาแล้วจงประสิทธิให้ข้าพเจ้าค้าขายดี มีกำไร มีความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการ จะขอลาภหลวงปู่หลิวจะมหาเถรา สุวรรณมามา ระชะมามา เพชรมามา อาหาระมามา คาทนียมามา โภชนียมามา สัพเพชนา พหูชนา สัพพบูชา ภวันตุเม นะชาลีติ อาคัจฉยะ อาคัจฉาหิ นะมะพะทะ นาสังสิโม สังสิโมนา สิโมนาสัง โมนาสังสิ นะอุทกะ เมมะ อะอุอะ